สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yada Tarot นะคะ วันนี้พี่ยาดาก็จะมาทำคลิปไพ่ random เหมือนเคยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะสื่อสารอะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ให้สื่อสารกับพี่ไพ่ให้ใช่ให้ตรงกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ยาดานะคะ แล้วก็เม้นน่ารักน่ารักมาคุยกันนะคะทุกคน ใบแรกค่ะ Nine of Swords เก้าดาบ เก้าดาบมาใบแรก <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่เก้าดาบนะคะทุกคน เอ่อ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมีอารมณ์ที่เครียดคิดมากวิตกกังวล อยู่หรือเปล่าคะ การวิตกกังวลของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นการวิตกกังวลที่เกินกว่าเหตุนะคะ มีเรื่องอะไรก็เพื่อนๆอาจจะคิด ด้านร้ายไปก่อนอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆระวังด้านสุขภาพให้มากเลยนะคะ เพราะว่า เรื่องสุขภาพนี้สำคัญมากกับไพ่เก้าดาบนี้ก็คือจะทำให้เพื่อนๆวิตกกังวลเกินเหตุไปนะคะทุกคนให้ทุกคนระวังความคิดนะคะทุกคน เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ว้าวเก้าดาบแล้วก็ตามด้วยหนึ่งเหรียญ เพื่อนๆจะอาจจะกำลังจะหายเครียดหายกังวลก็ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆได้ไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญก็คือความอุดมสมบูรณ์การได้รับ โชคลาภเงินทองนะคะ เป็นการได้รับสิ่งที่ ดีๆนะคะทุกคน ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยค่ะ เพราะว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภทางการเงินนะคะ จะมีคนนำเงินมาให้นะคะ มีดวงดีอาจมีลาภลอยนะคะทำการค้าการลงทุนก็จะได้เงินก้อนนะคะ เจรจาเรื่องเงินเงินทองทองกับใครก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ให้เพื่อนๆลดความเครียดวิตกกังวลได้แล้วนะคะทุกคน พี่ไพ่อยากบอกอะไรวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สี่เหรียญ สี่เหรียญคือ ความหวงแหน ความหวงแหน ความมั่นคงทางการเงินนะคะ เพื่อนเพื่อนๆวิตกกังวลในด้านการเงินอยู่ตอนนี้ให้เพื่อนๆคลายวิตกกังวลได้เลยนะคะ เพราะเพื่อนๆกำลังจะได้รับผลตอบแทนที่ดี แล้วก็มีโชคมีลาภด้วยเจรจาการค้าการขายก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ จะมีความมั่นคงนะคะทางการเงินเข้ามานะคะ คนที่กำลังรอคอยเงินที่จะเอามาใช้จ่ายอยู่นี่ก็กำลังจะได้รับนะคะทุกคน เพื่อนๆจะเป็นคนที่รอบคอบในการใช้จ่ายประหยัดเก็บออมนะคะ ถ้ามีปัญหาการเงินอยู่ต้องการคำแนะนำแก้ไขนะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกว่านะคะ ให้ละเอียดรอบคอบเรื่องเอกสารสัญญานะคะ และดูบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีๆนะคะทุกคน เอ่อเชื่อในพลังงานเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบเลยอาจจะทำให้เพื่อนๆวิตกกังวลไปก่อนอย่างนี้นะคะ เห็นรายรับรายจ่ายรายรับอาจจะน้อยกว่ารายจ่ายไปนิดนึงอย่างนี้นะคะทำให้เพื่อนๆเครียดวิตกกังวลเลยหรือเปล่าคะทุกคนให้เพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะทุกคนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่ใบต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆนะคะ Temperance ไพ่ต่อเนื่องมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะให้เพื่อนๆอ่ะปรับสมดุลนะคะปรับความคิดให้ระวังเรื่องความคิดเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะเนี่ย ให้เพื่อนๆ balance ทั้งด้านความคิดทั้งด้านเขาเรียกอะไรคะภายนอกและภายในแล้วนะคะ ด้านภายในนี่ก็ก็คือเหมือนกับว่าให้เพื่อนๆให้ระวังความคิดเนี่ยค่ะความวิตกกังวลไปเกินกว่าเหตุเนี่ยภายนอกก็อาจจะเป็นการได้รับเงินมาหรือว่าการรายรับรายจ่ายเราตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยแบบเท่าเทียมกันเท่าไหร่อาจจะได้รับมา น้อยกว่ารายที่จ่ายออกไปนะคะก็ไพ่แนะนำให้เพื่อนๆได้ balance ให้ลงตัวให้ดีๆนะคะทุกคน หรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับเพื่อนๆนะคะเปลี่ยนแปลงก็อย่างหน้าไพ่ละค่ะเพื่อนๆเปลี่ยนแปลงจากพลังงานเก้าดาบให้เป็นหนึ่งเหรียญแล้วก็สี่เหรียญนะคะโอ้ไพ่มา แปดไม้เท้าแปดไม้เท้านี่คือการพุ่งทะยานไปข้างหน้านะทุกคน เป็นการได้รับอย่างรวดเร็วหรือว่าการถ้าเป็นการติดต่อสื่อสารก็อย่างรวดเร็วหรือว่าเป็นการที่เพื่อนๆจะได้รับโชคลาภเงินทองนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆได้ เปลี่ยนแปลงพลังงานเปลี่ยนแปลงการความคิดให้ระวังความคิดแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยให้ดูละเอียดรอบคอบแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับ ผลตอบแทนนั้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะทุกคน The Lover ความรัก ไพ่ The Lover คือไพ่ ความรักนะคะความรักนี้อาจจะเป็นความรักใน เรื่องคนรักก็ได้นะคะหรือว่าเป็นความรักที่จาก ผู้คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานผู้คนคือใครเห็นใครก็จะเมตตารักใคร่เพื่อนๆนะคะทุกคน เรามาดูกันเลยค่ะสิ่งที่พี่ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจักจะบอก Eight of Swords นะคะไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบนี่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความกล้าคิดกล้าทำเป็นคนที่ฝ่าฟันจนได้รับชัยชนะนะคะประสบความสำเร็จด้วยความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะถึงจะเหนื่อยแต่สำเร็จนะคะ มีศัตรูอยู่ที่ใจตัวเองค่ะอย่างไพ่หนึ่งดาบนี่ก็ให้ระวังความคิดหรือจิตใจตัวเองจะคิดไปก่อนอย่างนี้ค่ะให้ระวังความคิดของตัวเองจะขัดแย้งกันเท่านั้นนะคะมีความหมายแบบสอดคล้องกันมากกับไพ่เก้าดาบนะคะทุกคน ให้เพื่อนๆนะคิดแล้วก็ให้ระวังความคิดของตัวเองนะคะ วันนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลและพี่ไพ่เขาจะสื่อสารมาให้เพื่อนๆได้ระวังความคิดให้ระวังให้ปรับเปลี่ยน ระวังความคิดมากคิดเยอะอะค่ะทุกคน The Hermit ให้เพื่อนๆกลับมาอยู่กับตัวเองให้มาทำสมาธิทำให้จิตใจสงบนะคะทุกคน Hermit เนี่ยค่ะ แล้วเพื่อนๆจะคิดออกในหลายๆอย่างนะคะจะได้ไม่ต้องคิดฟุ้งคิดเยอะคิดมากนะคะทุกคน กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ Five of Swords Five of Swords ห้าดาบนะคะทุกคน ห้าดาบนี่ก็เป็น ไพ่อุปสรรคปัญหานะคะที่เกิดขึ้นมานะคะ สิ่งที่เพื่อนๆกังวลเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนอย่างไพ่ห้าดาบออกมาเตือนนี่ก็คือ เอ่อการขัดแย้งหรือว่าอุปสรรคและปัญหานี้อาจจะเป็นการ เอ่อเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะแต่ว่าเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์นั้นแต่มันไม่ใช่เรื่องของเราอย่างนี้ก็ให้เพื่อนๆเลี่ยงนะคะเลี่ยงเลี่ยงการที่จะไปเป็นคนกลางหรือว่าไปเป็นคนที่เจรจาอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ระวัง ความมีอีโก้นะคะการอวดดีดื้ออะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ให้เพื่อนๆระวังนะคะ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นไพ่พระนะคะ เป็นไพ่มีมีทั้ง Hermit มีทั้ง The Hierophant ออกมา พร้อมๆกันนะคะโดยที่มีปัญมีไพ่ห้าดาบมาคั่นกลางนะคะ อุปสรรคและปัญหาที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเราก็ให้ปล่อยวางนะคะ ให้เพื่อนๆกลับมาอยู่กับตัวเองอย่าง ไพ่แนะนำเนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆกลับมาอยู่กับภายในนะคะ ทำงานภายในให้ มีพลังงานที่สูง แล้วก็ปล่อยวางไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ให้ระวังจิตใจของตัวเองนะคะทุกคน เรามาดูกันต่อค่ะ Seven of Swords เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบนี่ก็เป็นไพ่ อุปสรรคและปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการไพ่ออกมาเตือนให้ระวังมีปากมีเสียง ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทุกคน ถ้าเกิดขึ้นจงนิ่งให้ที่สุดนะคะ เท่าที่จะนิ่งได้สงบปากสงบคำให้มากนะคะ จึงจะผ่านไปได้ด้วยดี ไพ่ใบนี้หมายถึงการทำงานประเภทเสี่ยงๆนะคะทุกคน เพื่อนๆที่ทำอะไรที่เสี่ยงๆอยู่ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ระมัดระวังให้มากเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นน่าจะเป็นไพ่ออกมาเตือนนะคะเนี่ย เมื่อวานพี่ยาดาเปิดคลิปก็จะประมาณนี้เหมือนกันค่ะ Two of Wands Two of Wands คือสองไม้เท้านะคะทุกคน สองไม้เท้านี่ก็เป็นไพ่ เป็นไพ่การงานนะคะ ที่ต้องมีหุ้นส่วน มีเพื่อนคู่คิด มีคู่ partner นะคะ งานก็ไม่ได้หนักนะคะ เป็นงานที่เบาสบาย เหมาะกับงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ หรือว่าการเดินทางก็ได้นะคะทุกคน ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ทำธุรกิจ Import Export นะคะ มีคนส่งเสริมสนับสนุนดี รักใครชอบใครตอนนี้ก็ต้องเข้าทางเพื่อนก็จะได้ผลดีนะคะทุกคน อืม เรามาดูกันต่อเลยค่ะ วันนี้ไพ่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากจะ สื่อสารอะไรกับเพื่อนๆ Three Three of Pentacles นะคะ เป็นไพ่สามเหรียญนะคะทุกคน สามเหรียญก็เป็นไพ่แห่งการเจรจาต่อรองนะคะ การเงินก็เริ่มจะสะพัดดีนะคะ อย่างน้อยๆก็คือการเจรจานี้ก็จะเป็นเจรจาที่เจรจาเรื่องเงินได้เงิน เรื่องทองได้ทองนะคะ มีเงินเข้ามาจากหลายทางนะคะ มองเห็นทางมาของเงินนะคะ ถ้าสมัครงานเอาไว้ก็จะได้งานนะคะ เพราะการเงินเริ่มคล่องตัวขึ้น ลงทุนทำอะไรไว้จะเก็บเกี่ยวดอกผลได้บ้าง แม้จะยังไม่เต็มเม็ดเม็ดเต็มหน่วยก็จะได้เงินส่วนแบ่งค่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ถ้าอยากได้เงินก็ต้องรับทำงานทุกอย่างหลายๆทางนะคะทุกคน เอามาดูกันต่อเลยค่ะ สองเหรียญการ balance การหมุนเงินหมุนเวียน <laughs> หรือว่าการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพลังงานอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน อืมได้ก็คือเนี่ยไพ่สามเหรียญสองเหรียญก็ ให้เพื่อนๆถ้าได้เรื่องรายรับรายจ่ายของเพื่อนๆล่ะค่ะให้ รอบคอบให้ละเอียดนะคะแล้วก็ดูการหมุนเงินการหมุนเวียนเงินในบัญชีให้ดีๆนะคะให้จัดให้รายรับและรายจ่ายให้มัน balance ลงตัวกัน ดีๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ถือเป็นไพ่ที่ ออกมาเพื่อจะเตือนเพื่อนๆนะคะให้ลดความวิตกกังวลในเรื่อง ค่าใช้จ่ายเรื่องเงิน เรื่องเงินนะคะให้เยอะให้มากเลยนะคะให้เพื่อนๆ เพราะว่าไพ่ที่แนะนำเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการคิดวางกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะแต่เพื่อนๆ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะคะให้รับพลังงานที่ดีนะคะเพราะว่าเพื่อนๆกำลังจะได้รับเงิน มีโชคมีลาภจากการเงิน มีผลกำไรจากการประกอบธุรกิจการงานที่เพื่อนๆได้ลงมือทำไปแล้ว แบบ รวดเร็วนะคะทุกคน แล้วก็เพื่อนๆก็จะเป็นที่รักนะคะแล้วก็ สมัครเรียนสมัครงานหรือว่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ให้เพื่อนๆได้กลับมาอยู่กับภายในของตัวเองให้ทำสมาธิให้อยู่นิ่งๆกับตัวเอง ไม่ต้องคิดมากกังวลเกี่ยวกับเรื่อง เงินเรื่องทองที่ จะทันใช้ไหมเนาะจะมีมาให้ทันไหมเนาะอย่างนี้ เหมือนพี่ยดาเขาไปฟังคลิป กดแรงดึงดูดฟังพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ยดาก็จะมาปฏิบัติกับตัวเองนะคะจากก็จะบอกว่าเงินหาง่าย ฉันได้มาบ่อยๆพี่ยดาก็จะจะประมาณนี้แล้วก็ก็มีความสุขนะคะถึงเราจะไม่ได้มีเยอะเหมือนคนอื่นแต่ว่า เราก็พอจะหมดมันก็มีมาจริงๆค่ะอันนี้คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวพี่ยดาเองนะคะอย่างบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้คิดว่าจะได้แต่มันก็ได้ค่ะ อันนี้คือคือเป็นเรื่องจริงที่พี่ยดาอยากจะเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ออกนอกเรื่องไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับมาเรื่องของเราดีกว่าค่ะ ก็ทำสมาธิทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดกังวลไปก่อนนะคะ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ให้เพื่อนๆปรับพลังงานอย่างที่พี่ยาดาบอกนะคะ เราจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ เราก็ปรับพลังงานให้สูงๆ แล้วก็เราอยากได้รับ เราก็จะไม่ส่งพลังงานขาดแคลนออกไป เราก็จะเอ่อเติมเต็มด้วยตัวเอง ถึงเรามีน้อยก็ไม่ใช่ว่าไม่มี เรามีกิน มีอยู่ มีใช้ มีที่นอน มีข้าวกินทุกอิ่มทุกมื้อนี่ก็มันก็ที่สุดแล้วนะคะทุกคน ในชีวิตเราคือไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะมากมายไปกว่านี้นะคะ ความสุข สุขได้ด้วยตัวเองค่ะทุกคน แล้วก็มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ก็พี่ยาดาเชื่อว่าเพื่อนๆที่มีพลังงานตรงกัน แล้วก็เข้ามาชมคลิปที่พี่ยาดาลงเนี่ย พี่เชื่อพี่ยาดาตัวพี่ยาดาเองก็คิดว่าเชื่อด้วยนะคะว่าตัวพี่ยาดาเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ดีที่ส่งเสริม ก็เหมือนอย่างเราคิดว่าจะหาเงินมาทันไหมอย่างเงี้ยเออมันก็ก็มีก็ได้ได้จริงนะคะทุกคนเอ่อให้เพื่อนๆระวังเรื่องความคิดเป็นเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะไพ่ที่เตือนในวันนี้นะคะ เพราะสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยก็คือจะมีจะเริ่มมีเงินเก็บ จะมีเงินก้อน จะได้รับโชคลาภเงินทอง แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงาน แล้วก็เพื่อนๆก็ปรับพลังงาน ปรับเรื่องเงินก็ให้ละเอียดรอบคอบในการหมุนเงินการใช้จ่ายนะคะ ชีวิตเพื่อนๆเห็นไหมคะไพ่สรุปจบของเราคือ The Empress และหนึ่งถ้วย The Empress นี่ก็คือเป็นราชินีของราชินีทั้งปวงอยู่แล้ว เป็นราชินีผู้มีความเลอค่า สง่างาม สมบูรณ์ เพียบพร้อมไปทุกสิ่งอย่างนะคะ เป็นราชินีที่อยู่เหนือทั้งราชินี of Pentacles ราชินีไม้เท้า คือมีเสน่ห์เก่งฉลาด แล้วก็เพียบพร้อมที่ที่สุดนะคะ จะเป็นแม่ก็พร้อมที่จะตั้งครรภ์นะคะ อย่างอย่างคนไหนที่หวังตั้งครรภ์อยู่ก็จะสามารถตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าคนไหนจะจะมีความรักก็จะมีรักที่ดีๆเข้ามานะคะ เพราะเพื่อนๆมีพลังงานเป็น The Empress นะคะทุกคน เมื่อเพื่อนๆปรับเปลี่ยนพลังงานแล้ว แล้วก็ลดความคิดมากคิดเยอะสิ่งที่เพื่อนๆหวังอยู่ก็จะได้ตามที่หวังแล้วก็พลังงานของเพื่อนๆปิดจบเป็นดัง The Empress นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ เนี่ยมีไพ่หนึ่งถ้วยด้วยหนึ่งถ้วยก็คือได้รับสิ่งที่ดีมีคนมามอบความรักความเมตตานะคะให้นะคะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยหรือเป็นรางวัลอย่างนี้ก็ได้นะคะ รางวัลก็คือผลตอบแทนในสิ่งที่เราทำอย่างนี้นะคะ จะมีได้รับความรักความเมตตาหรือว่าเป็นเป็นได้รับมอบในสิ่งที่ดีๆนะคะ ชีวิตเพื่อนๆจะเป็นดัง The Empress นะคะ ให้ลองปรับเปลี่ยนพลังงานตามหน้าไพ่แนะนำดูนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ ก็คือชีวิตจะสมบูรณ์พูนสุขเป็นดัง The Empress นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่ยดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ